ได้แบบ นั่งสมาธิแล้วเสียงมันบ่บอกนะ
ครับผม
เออเสียงนิมิตบอกว่า เก้า เก้า
เก้าเก้า
อืม
คำเตือนวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงสูงร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องบ่าวยาคนเดิมนะครับเนาะ มื้อนี้แอดก็ได้มาทำภารกิจอยู่ที่ วัดของปู่สุขนะครับเนาะสิมาตามตัวเลขให้ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเนาะตัวเลขเพิ่นสิเป็นจังไดนั้นแอดมินก็เป็นแนวทางนะครับเนาะในการนำเสนอเท่านั้นแอดมินก็บ่สามารถที่สิฮู้ล่วงหน้าได้ว่าตัวเลขเพิ่นสิเข้าหรือสิหลุดก็ให้พี่น้องทุกท่าน ได้ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเขาไปหาปู่นะครับเนาะ
เนาะ
อ่ะ
ครับผม
เออเป็น หลายเนาะ
ครับสวัสดีนะครับเออ เอฟ ซี แฟนช่องท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง สารที่แก่นในมื้อนี้นะครับมื้อนี้แอดมินเดินทางมาที่ ปู่สุขนะครับ ศิษย์ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ
สีลิงดำ
ครับ
อันนี้เป็น เป็นโลงศพที่เพิ่นมาสะเดาะเคราะห์แม่นบ่ปู่
อ่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตามานอนลง
อ๋อ
อืมแล้วก็ทำน้ำมนต์ ตรงนั้น
ครับผม
ทำน้ำมนต์
ครับ
อืม ตอนหลังมาก็เลย ก็เลยมาตัดสินใจมาไปบวชไปอยู่ป่าจังหวัดกาญจนบุรีก็เลยไป ไปบวชเป็นฤาษีอยู่นั่น อยู่ก็นาน
เป็นฤาษีนี่เป็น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 ฆราวาสบ่ครับตอนเป็นฤาษี
เป็นเป็นฤาษีนี่เป็นฆราวาสอยู่
โอ
อืมยัง้เป็นฤาษีอยู่ เป็นฆราวาสมาบวชเป็นฤาษีอยู่นั่นอยู่เขตจังหวัดกาญจนบุรีนะอืม พอดีก็มีคนกรุงเทพเขาไป ทำบุญตามป่านั่นเขาก็เลย มาบวชพระให้เออนะบวชเป็นพระให้ คนสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำในปูกรุงเทพ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำคือกัน เขาก็เลยมาบวชให้หลวงปู่ มาบวชหลวงปู่ก็เลย ก็เลย ก็ติดตามเรามาตลอดแหละเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดเกี่ยวกับหลวงพ่อฤาษีก็จะดูประวัติละเอียดหลายอย่างเกี่ยวกับท่านบอกสอนมานะ
ครับ
อืมเพราะว่ามันเป็นของที่ ของที่ละเอียดอ่อนที่ทำเป่าทำคนที่มีมาสานต่อบ่ได้ งานเป่ายันกอบเพชรนี่
ครับ
เป็นเสียงเป็นเสียงครับแล้วก็เก้าหนึ่ง เราบอกมาอย่างนั้น
เก้าหนึ่ง
อืม แล้วนิมิตในทางฝันก็ได้เป็น แปดห้าแค่นั้นเอง นิมิตฝันเด้อเกี่ยวกับฝัน
เกี่ยวกับฝัน
อืม
ปู่สุข
อืมได้มาแค่นี้
นิมิตนิมิตความฝันนี่ได้ได้ตัวใดกับปู่
ได้แปดห้า
ได้แปดห้า
อืมอืม
อืม ได้แปดห้าแปดห้าตัวเดียวนี่บ่ครับ
แปดห้าตัวเดียว
ใช่ไหมครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาภูมิเจ้าที่ ฤาษีตาไฟ ปู่ เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่หลวงปู่ฤาษีตาไฟก็คือ ให้แม่นมาหลายงวดแล้วที่ให้ตรงๆนะ ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า ให้แม่นยำอยู่ โกงดี แต่ว่างวดนี้ก็จะขอเพิ่นอีก ให้เล่ามา ดลบันดาลน่ะ ให้ไป <coughs> ดูจุด วันที่มันออกหมดละกองฉลากหมดละเอาแน่นอนกงกันเป๊ะเลยก็กองฉลากของน้องวันนี้เนาะอืมเอางั้นแหละ เนาะพุทธัง ปู่ฤาษีตาไฟปู่ มหาราชทั้งสี่วิรุฬหกวิรูปักษ์เทพสุวรรณ ขอดลบันดาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ให้มา ให้ช่วย เกี่ยวกับ โชคลาภเลข ธูปของปู่วันนี้เด้อสาธุสาธุสาธุ ปฏิกจุดนะ
ชมเดี๋ยวสิไปจุดเด้อนะครับปูเพิ่นอธิษฐานจิตนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่า
เอาครับ
ธูปเสี่ยงทายนะครับสิเป็นตัวใดนะครับผมนะครับไปติดตามกันนะครับผม นี่มาลุ้น
เด้อเขาบอกมา
เลขอันเก้า
ที่ลุง
งวดก่อน
เก้านี่บ่ปู่
บ่แม่นบ่แม่นไอ้ที่บ้านนั้นที่มา
ตัวใดก็บอกของปูเดชา
ว่าบ่แม่นวันที่ลุงบ้าขู่ก็ได้ชาวันแรกที่ไปดูที่นะ
ครับ
ที่หลวงปู่ไปบอกว่า
ที่ว่าผู้หญิง
แต่มันออกข้างล่างเขาว่างั้นนะ
อ๋อออกข้างล่าง
เขาพูดว่านะ
ครับ
อืม ยังย้ำว่าอย่าบอกใครได้อีกอย่างนะย้ำมาอีกนะ
อ๋อครับ
ครับ
อืมแล้วมาของกันนี่
ห้าสามเก้า
เพราะ เออ
อ่ะครับท่านผู้ชมครับผมนี่คือเลขของปู่สุขนะครับเนาะเพิ่นก็ให้มาเก้าเก้า เก้าหนึ่ง กับ แปดห้านะครับเนาะ
อืมใช่
ครับผมเป็นตัวเลขของปู่สุขเพิ่นให้มา ทีนี้เราก็มารอลุ้นเลขธูปอีกทีนึงนะครับเนาะที่เพิ่นอธิษฐานจิตเมื่อกี้ ก็แอดมินเพิ่นก็ได้ทำพิธีจุดแล้วครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปนำกันนะครับเนาะ อันปู่ครับที่อันพระเพิ่นว่า หาสามเก้าที่ว่าสิออกออกงวดนี้บ่ปู่
ออกวันนี้วันนี้
อ๋องวดนี้
เราบอกว่าข้างล่าง
เพิ่นว่าข้างล่าง
ครับ
อ๋อครับผม
อืม อืม
เพิ่นก็ได้บอกว่าข้างล่างเนาะครับเนาะ
เออเขาบอกว่าข้างล่างเลย
ครับผมครับ
นี่คือเลขนะครับผมเดี๋ยวขอชี้แจงจะเข้ากันเด้อก่อนเด็กถูกสีมานะครับผมนะครับปูนะครับผมนิมิตของปูได้เก้าเก้า เก้าหนึ่งแปดห้านะครับผมแล้วก็ สามห้าสามเก้านี่ปูได้มากก่อนคิดก่อนนะครับผมนะครับคิดก่อนนะครับส่วนสามเก้าห้าสามห้าเก้านี่คือแจงมาจากห้าสามเก้าเด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวมารอเลขถูกน้ำกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่แคปเด้อแคปไปก่อนนะครับผมนะครับเดี๋ยวมารอเลขถูกนะครับตอนนี้
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเลขธูปของปู่สุขนะครับเนาะที่ปู่เป็นได้เป็นผู้อธิษฐานจิตให้
รับสายจะเข้า
ครับผมก็ได้แล้วครับผมตัวแรกครับผมก็เป็นเลขห้านะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นอีกทีนึงว่าสิเป็นตัวใดนะครับเนาะเป็น ธูปจาก ปู่สุขเพิ่นได้อธิษฐานให้ครับผมอธิษฐานจิตก่อนที่เราสิจุดนะครับเนาะได้เลขห้ามาแล้วครับ
เรามานั่งก็เลยมานั่งดูผักผักหนึ่ง
ครับเด้อนะครับเลขธูปนะครับ มาลุ้นว่าจะตรงกับ
เราบอก
ปู
เราว่าไอ้
เลขปู่สุขคนที่หายไปนะครับเนาะ
ห้า สามเก้าเนี่ยข้างล่างเด้อว่าเราว่า
อธิษฐานครับครับอธิษฐานด้วยกันเด้อนะครับพี่น้องเนาะ
เราเรามานั่งอยู่นี่ป่ะครับ
ที่
เรามานั่ง
โอ้
ขอโชคกับปู่ฤาษีตาไฟนะครับผมโดยการนะครับขอ
เขียนผิดไว้
ครับผมตัวที่สองก็มาแล้วเนาะครับเนาะเป็นเลขเจ็ดครับผม จากธูปเสี่ยงทายของปู่สุข ที่เพิ่นได้อธิษฐานจิตให้ก่อนที่สิจุดเนาะครับเนาะ ได้ตัวที่สองมาก็เป็นเจ็ดครับผมตอนนี้ก็ได้มาแล้วห้าเจ็ดครับผมเดี๋ยวลุ้นตัวที่สามด้วยกันนะครับเนาะ
ไปมันไกลๆก่อนเด้อพี่น้อง
เจ็ดนี่ขยันได้ลีเนาะ
เจ็ด
โอ้เจ็บจะได้
เจ็ดกับเก้านี่เนาะ
เจ็ดขยันแท้
ขยันเถอะ
มาหลายงวดแล้วเด้เจ็ด
ห้าเจ็ดเก้า โอ้มือสั่นจังหน่อย
ห้าเจ็ดเก้า
เก้านะครับเนาะ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเก้าครับผม
เก้า
เลขธูปตัวที่สาม
แค่นี้ตัวเนาะ
แจงกันสิได้ซ้ำ
ของเพิ่นครับผม
ผมมันข้างนอกก็ได้ครับผม
ครับผมนี่ก็คือเลขธูปของปู่เนาะครับเนาะที่เพิ่นอธิษฐานจิต ให้ก่อนที่เฮาสิมาทำพิธีจุดครับผมก็ได้ห้าเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะเป็นเลขที่ แนวทางนะครับเนาะของปู่เพิ่นนะครับ ที่นี่ก็แอดมินก็สิขออนุญาตมา จับให้ครับผมมาแจ้งให้นะครับเนาะ
ยังอย่างไร
อ่ะครับผมนี่ก็คือตัวเลขสรุปตัวเลขของปู่สุขนะครับเนาะเพิ่นก็ได้เก้าเก้า เก้าหนึ่งแปดห้า ห้าสามเก้า
ปูเห็นน้ำมันต์ไปเด้อเนี่ย วันพระเนี่ย
สามเก้า
เวลามาทีหลังจะได้มึงเด็กน้ำมันต์
ห้าสาม ห้าเก้านะครับเนาะนี่เป็นเลขของเพิ่นนะครับที่นี่เป็นเลขธูปครับผมก็ได้ห้าเจ็ดเก้าครับผม แอดมินก็ได้แจ้งออกมาให้เป็นเจ็ดเก้าห้าเก้าห้าเจ็ดนะครับเนาะนี่คือแนวทางนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชมใส่วินิจพิจารณาเอานะครับเนาะไปวิเคราะห์เบิ่งตัวใดมักก็จังคอยลงทุนครับผมกันตัวใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้ ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะก็ พบกันคลิปหน้านะครับเนาะขอบคุณครับ